คอลัมน์ The Exit วันนี้ไปติดตามสถานการณ์ของครอบครัวหนึ่งที่สมาชิกเกือบทุกคนในครอบครัวติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ยกเว้นอยู่เพียงคนเดียว ก็คือผู้ป่วยติดเตียงทำให้กำลังเกิดปัญหาตามมาค่ะ เพราะว่าเป็นผู้สูงอายุด้วย และด้วยความที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง กระบวนการขั้นตอนในการดูแลก็ยิ่งยุ่งยากมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ และขณะนี้กว่าที่จะรอสถานที่ที่จะดูแลผู้ป่วยท่านนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ ติดตามรายงานจากคุณอิทธิพลเอี่ยมเชยในช่วง The Exit ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ทราบผลว่าตัวเองติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่เธอเดินทางไปรักษาอาการไม่ได้ เนื่องจากต้องดูแลผู้ป่วยสูงอายุ มีอาการอัมพาตติดเตียง
ก็มันก็ไม่มีแรงจะดูอะค่ะ แต่ก็ไม่มีใครเขามาดูแล ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ
อืมเราได้มีการติดต่อไปทางหน่วยงานอื่นบ้างครับเพื่อที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณตากับตัวพี่เอง
ติดต่อไปแล้วค่ะ เขาก็ต้องบอกว่า รอผู้ป่วยติดเตียง ตรวจก่อนน่ะค่ะ
ก่อนหน้านี้สามีและลูกชายของเธอติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดปทุมธานี เหลือเพียงเธอและคุณตาที่ยังรอคอยความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐ ความต้องการของเธอคือพาคุณตานำส่งโรงพยาบาลเพื่อตรวจเชื้อโควิด และให้พักรักษาตัวโดยมีผู้ดูแล เนื่องจากคุณตามีความเสี่ยงจะติดเชื้อจากคนภายในบ้าน
มีหน่วยงานรัฐรัฐเข้าไปรับไปโรงพยาบาลแล้วหรือยังครับ
การติดต่อเพื่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐยาวนานถึงสองวัน ก่อนอาสาสมัครกลุ่มเส้นด้ายจะได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อนำส่งคุณตาไปตรวจที่โรงพยาบาล นี่เป็นปัญหาแรกเมื่อมีผู้ติดเชื้อหรือผู้มีความเสี่ยงสูงในบ้านและเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เคสนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานวันที่ ยี่สิบสี่ นะ ประมาณช่วงเย็นนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่นะฮะ น่าจะเป็นข้าราชการระดับปฏิบัติงานของกระทรวงพม.พัฒนาความมั่นคงของมนุษย์โทรมา โทรมาขอให้เราเนี่ยช่วยเหลือหน่อย ว่ามันเกิดเคสนี้ขึ้น ว่ามีผู้ป่วยติดเตียง อายุมากด้วย เจ็ดสิบสี่ ปี เสี่ยงสูง อยู่ในชุมชนแออัด ลูกชายคนหนึ่งก็ไปอยู่ในสถานพยาบาลแล้วเป็นโควิด ลูกสะใภ้คนที่ดูแลอยู่ก็ติดเชื้อ แต่ยังไปไหนไม่ได้ เพราะว่าต้องจัดการพ่อสามีให้เรียบร้อยก่อน
The Exit ติดตามไปที่โรงพยาบาลและพบว่าขั้นตอนการส่งตัวผู้ป่วยเข้าตรวจหาเชื้อโควิดติดปัญหาหลายขั้นตอน
ครับพี่ผมมาถึงที่
แม้ว่าก่อนหน้านี้อาสาสมัครจากกลุ่มเส้นด้ายได้รับการประสานจากนักสังคมสงเคราะห์กระทรวงพม.นำผู้ป่วยเข้าตรวจได้ทันที แต่ในระเบียบต่างๆทำให้ผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงต้องรออยู่ในรถร่วมกับอาสาสมัครนานเกือบสามชั่วโมง
พอไปถึงครับ กลายเป็นว่าโรงพยาบาล กับข้าราชการที่เป็นกระทรวงพม.คุยยังไงไม่ทราบ มันไม่เกิดสิ่งนั้นขึ้น ทุกอย่างต้องเริ่มใหม่หมดเลย แล้วก็ ต้องให้พาญาติมาด้วย ซึ่งญาติเนี่ยคนหนึ่งก็ป่วยโควิดอยู่ในสารกักกันตัว อีกคนก็ป่วยโควิดเดินทางออกนอกบ้านไม่ได้ แล้วอะไรล่ะครับ แล้วอะไรคือคำว่าญาติของเขา
แม้จะอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงแต่คุณตากลับพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลไม่ได้ อาสาจึงจำเป็นต้องส่งตัวคุณตากลับมาพักที่ห้องเช่าเล็กๆภายในตรอกย่านบางซื่อเพื่อรอผลตรวจโดยมีลูกสะใภ้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นผู้ดูแล เช้าวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา The Exit ติดตามไปที่กลุ่มเส้นด้ายเพื่อหาแนวทางการช่วยเหลือ
ตอนนี้ยังไม่มีผลว่าป่วย แต่ปัญหาคือลูกสะใภ้ที่ดูแลอยู่ป่วย
คุณลุงประสิทธิ์ไม่มีผล ผลเชื้อโควิดเนาะแล้วก็มีการได้ประสานกับทาง ศูนย์บริการสาธารณสุขศูนย์สามครับ เรื่องของคุณลำไพที่ต้องไป ไปเข้ารับเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามรังสิตนะครับ
ครับ
ทีนี้ ตัวคนคนคุณลุงประสิทธิ์เนี่ยอยู่ในความดูแลของกระทรวงพมเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าทีนี้มีการประสานเพื่อจะให้ส่งให้ ทางทางทางเครือข่ายครับ เป็นรับตัวไปดูแล
ต้องลองติดตามกันต่อนะครับว่าในช่วงเย็นวันนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของพม.เองหรือทางกลุ่มเครือข่ายอะไรจะสามารถเข้ามาเพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ตรอกข้าวสารที่นี่ครับ
The Exit ย้อนกลับไปภายในตรอกบ้านไม้ริมคลองย่านบางซื่อกรุงเทพมหานคร ชุมชนเล็กๆใจกลางเมืองเพื่อเฝ้ารอดูว่าจะมีหน่วยงานไหนเข้ามารับผู้ป่วยหรือไม่
รถมารับตรงไหนครับพี่
และในช่วงบ่ายผู้ป่วยซึ่งเป็นลูกสะใภ้ได้จัดเตรียมสัมภาระเพื่อเดินทางไปขึ้นรถกู้ภัยที่จอดรออยู่ห่างจากบ้านประมาณ ห้าสิบ เมตร ก่อนนำส่งไปโรงพยาบาลสนามจังหวัดปทุมธานี ห้องเช่าเล็กๆนี้ถูกปิดตายทันทีหลังลูกสะใภ้เดินทางไปรักษา เหลือเพียงคุณตาอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีที่นอนป่วยติดเตียงอยู่ภายในห้องเพียงลำพัง ชาวบ้านเริ่มเกิดความกังวลใจว่าจะมีหน่วยงานเดินทางมาช่วยเหลือคุณตาหรือไม่ แม้เวลาจะเคลื่อนผ่านไปอย่างรวดเร็วชีวิตคนในชุมชนขับเคลื่อนไปพร้อมกับเวลาแต่เทียบกับความรู้สึกของญาติเวลากลับเดินช้าผิดปกติ ผ่านมาเกือบหกชั่วโมงที่ผู้ป่วยติดเตียงต้องนอนรอความช่วยเหลือ ทีมข่าวไม่พบว่ามีหน่วยงานของรัฐเข้ามาในพื้นที่
โอเคโอเคตรงสะพานนะตรงสะพาน
ทีมอาสากลุ่มเส้นด้ายจึงติดต่อผ่านนายชัชวาลคงอุดมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังท้องถิ่นไทยเพื่อให้การช่วยเหลือในเบื้องต้น เพียง สามสิบ นาทีเจ้าหน้าที่เทศกิจสำนักงานเขตบางซื่อเดินทางมาพร้อมกับนำอาหารและเครื่องดื่มมาช่วยเหลือในเบื้องต้น ทุกการช่วยเหลือถูกติดตามจากลูกสะใภ้แม้ว่าเธอจะเดินทางไปรักษาและต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ขอบคุณมากค่ะ เป็นห่วงแก
อย่างที่ทราบครับ
ผู้ประสานงานกลุ่มเส้นด้ายซึ่งเป็นบุคคลหลักที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างเคสและเจ้าหน้าที่ยอมรับว่า
ตามที่เราเราได้คุยตั้งแต่ประมาณเที่ยงนะ เราก็ทราบแล้วว่า เราพยายาม จริง ทาง
ปัญหาการทำงานที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสองวันมีอุปสรรคหลายขั้นตอน โดยเฉพาะกรณีผู้ป่วยตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า แต่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงกับไม่มีสถานที่รองรับจึงร้องขอให้รัฐบาลเร่งจัดการสถานที่ให้กับผู้พิการโดยเฉพาะบุคคลเหล่านี้ให้การช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้มีรายงานว่าหมอจากศูนย์บริการสาธารณสุขศูนย์สามได้เดินทางเข้าไปตรวจและส่งรถมารับคุณตาเพื่อเดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลใกล้เคียง นับจากวันที่ญาติติดต่อขอความช่วยเหลือรวมทั้งหมดใช้เวลา ห้า วัน